ปลาที่โรคไตนำมาทำอาหารทานได้ ปลาทับทิม ปลาช่อน ปลาทู ปลานิล ปลากระพง ปลาเก๋า ต้มโคล้งปลาทับทิม หลายคนบอก อุ้ยกินได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำได้ค่ะ กระเทียมหั่นแว่น พริกขี้หนูสวน น้ำมะนาว สามารถนำมาทำอาหารได้หมดเลย ไอเดียในการทำอาหารนะคะ รสชาติที่สามารถเอามาเพิ่มได้ก็คือรสเผ็ดกับรสเปรี้ยว รสหวานรสเค็มลืมไปเลยค่ะ ต้องมีการจำกัดโซเดียม ก็คือเกลือใส่ไม่ได้ ซีอิ๊วใส่ไม่ได้อย่างเงี้ย ในกรณีที่โซเดียมสูงด้วยนะคะ สิ่งที่ควรทำและนำมาประกอบอาหารได้ก็คือในกลุ่มของเครื่องเทศที่มีกลิ่นและรสที่ช่วยให้ทำให้อาหารน่าทาน แบบนี้ก็คือสามารถเอามาเสริมนะคะ เอามาเสริมในอาหารเราได้ให้มันมีรสชาติให้มันมีกลิ่นเผ็ดร้อนนะคะ ขึ้นมานิดนึง เพราะหลายคนเนี่ยชอบกินอาหารรสเผ็ดรสจัดนะคะรสแซ่บโซเดียมสูงทั้งนั้นนะคะ ส่วนใหญ่รสกลุ่มนี้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตระยะ สี่ห้า แล้วโซเดียมก็สูงอีกนะคะ บวกกับว่า บี ยู เอ็น ก็สูงด้วยเนี่ย คุณก็ควรจะนะคะใช้กลุ่มนี้เข้ามาช่วยทำอาหาร พริกไทย ลูกผักชีนะคะ ยี่หร่าอบเชย ลูกจันทร์ ลูกกระวาน ออริกาโน่นะคะ กานพลู ส่วนกลุ่มของสมุนไพรไทยนะคะ ก็คือกระเทียม ใบกะเพรา ใบแมงลัก ใบสะระแหน่ มะนาว ขิงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี เมนูอาหารเนี่ย พอเรารู้เรื่องสัดส่วนของอะไรที่เราใส่ได้ใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราทำอาหารได้ง่ายขึ้น หลายท่านก็ทำอาหารไม่เป็นนะคะ ก็เลยนึกไม่ออกก็ต้มแต่ปลาต้มแต่ไข่กิน ก็ทำให้คนป่วยก็รู้สึกเบื่อในการทานอาหารเนาะ เหมือนเรากินอะไรเดิมๆ แล้วก็ไม่มีรสชาติ ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคไตแล้ว เราต้องทำอาหารให้เขานะคะ ประเด็นก็คือว่ามันจะต้อง create ค่อนข้างเยอะเนาะ จริงก็เข้าใจ หลายท่านเลยชอบคู่มือเล่มนี้นะคะ เพราะว่าเปิดมาก็มีเมนูให้เลย พร้อมกับวิธีการทำเมนูนี้นะคะ ต้มโคล้งปลาทับทิม ปลาที่โรคไตนำมาทำอาหารทานได้นะคะ ปลาทับทิม ปลาช่อน ปลาทู ปลานิล ปลากระพง ปลาเก๋า การใส่ใบมะกรูด พริกแห้ง มะขามเปียกเห็นไหม แต่ว่าในปริมาณที่จำกัดนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักเมนูหนึ่งนี่เมนูนี้นะคะหลายคนบอก อุ้ย กินได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำได้ค่ะนะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่กินปลาทั้งตัวแบบนี้ อันนี้เป็นภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากินได้เราอาจจะกินได้อยู่ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะเนื้อปลานะคะ ก็อยู่ประมาณ สิบสี่ กรัม ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเป็นโรคไตระยะ สี่ห้า เนี่ย ก็อาจจะยังพอทานได้ในมื้อหนึ่งนะคะ มีใบสะระแหน่ กระเทียม หั่นแว่น พริกขี้หนูสวน น้ำมะนาว เห็นไหม พวกนี้จริงๆแล้วเราสามารถนำมาทำอาหารได้หมดเลยนะคะนำมาทำอาหารได้หมดเลย หลายท่านคิดไม่ออกนะทุกคน เครื่องปรุงเนี่ยลินไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะ ลินใช้แค่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ากลุ่มของตัวรสชาติเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ เทคนิคเวลาทำเนี่ยให้ทำเป็นพอชั่นนะคะสำหรับเรากินหนึ่งมื้อเท่านั้นนะคะ อย่าไปทำเผื่อคนอื่นนะ เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดเราทำปริมาณเยอะรสชาติมันก็จะหายไปด้วยนะคะ รสชาติความอร่อยมันก็จะหายไปด้วย ซื้อไป ก็สามารถทำทานได้ส่งรูปมาให้ดูสวยกว่าคนทำเป็นอีกนะ <laughs> สวยมากนะคะดูแล้วไม่รู้เลยว่าไม่เคยทำอาหารมาก่อนนะแต่ว่าพอเราเป็นโรคแล้วนะคะเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเป็นไอเดียก็คือแกงป่าปลานิลก็สามารถที่จะใช้นะคะพริกแกงทั่วไปที่เราซื้อเนี่ยแหละแต่เราไม่ต้องใส่ทีละเป็นช้อนสองช้อนถูกไหมคะเราทำกินเองแค่พอชั่นเล็กๆขนาดเล็กๆเนี่ยเราก็ใส่พริกแกงที่ซื้อโดยทั่วไปนี่แหละค่ะนะคะสักหนึ่งช้อนชาให้พอมันมีรสชาติเราไม่จำเป็นต้องโขลกพริกแกงเองนะคะเพราะบางคนก็ไม่มีเวลาดังนั้นนะคะใช้ชีวิตแบบประจำวันให้มันอยู่ได้แต่ว่าเราก็คุมอาหารคุมโรคของเราไปด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญปลากระพงลุยสวนก็ทำได้นะคะจริงใช้น้ำปลาที่เรากินอยู่ก็ได้นะประเด็นก็คือว่าใช้น้ำปลาปกติแต่ใช้แค่หนึ่งช้อนชาค่ะมันก็ดีแหละถ้าเกิดมันเป็นโซเดียมที่เฉพาะกลุ่มคุณก็สบายใจเครื่องปรุงที่เป็นเฉพาะกลุ่มของโรคที่เราเป็นอยู่มันก็สบายใจแต่ถ้าเกิดคุณยังใส่ในปริมาณเยอะก็อาจจะไม่สบายใจนะคะเราคุมอาหารแล้วแล้วมันยังไม่ดีขึ้นถ้ามันยังไม่ดีขึ้นร่างกายเราอายุเยอะนะคะความเสื่อมเราก็มีถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะดูแลเรื่องของเซลล์ด้วยในการที่จะช่วยเขาในการที่จะเพิ่มการทำงานของเขาให้มากขึ้นนะคะการคุมอาหารมันเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยให้ไตเขามีระยะเวลาพักผ่อนแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอีกสักตัวช่วยหนึ่งที่เข้าไปช่วยเสริมเขาโดยตรงเลยเนี่ยในการที่จะมีฟังก์ชันต่างๆในการทำอะไรได้มากขึ้นเช่นมีการไหลเวียนเลือดเข้ามาเลี้ยงที่บริเวณเซลล์ไตได้มากขึ้นช่วยในเรื่องของการคุม pressure หรือการทำให้ความดันต่างๆหรือหัวใจเนี่ยเขามีพลังมากขึ้นนะคะเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะก็คือการใช้กลุ่มของสารอาหารเข้ามามีส่วนร่วมตัวช่วยในการที่จะช่วยฟื้นฟูเซลล์นะคะมีผลลัพธ์ที่ดีประทับใจนะคะก็จะเป็นชุดในเรื่องของการฟื้นฟูไตนะคะเร่งด่วนอ่ะจะเป็นสีนี้นะใครที่ตามหาอยู่นะคะอยากจะหาตัวช่วยอีกทางหนึ่งก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะคะสอบถามราคาโปรโมชั่นเข้ามาได้นะคะเหมาะกับคนที่ต้องการผลลัพธ์ไวๆแล้วก็ไม่มีเวลาและรู้สึกว่าคุมอาหารมามากแล้วนะคะแล้วก็มีอาการข้างเคียงต่างๆมาเยอะมากคุณมีคำถามอะไรที่คุณไม่แน่ใจนะผักผลไม้ปลาค่าเลือดคุณดูไม่เป็นนะคะถ่ายรูปชัดๆก็สามารถที่จะติดต่อมาได้